สวัสดีค่ะ มาใหม่นะคะ มาใหม่ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะไลฟ์สดเร็วไปหน่อย ก็เลยไม่มีใครเข้ามาดู ตอนนี้เรามากันใหม่สองทุ่มครึ่งน่าจะพอดีเนาะ ปูขอเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงไป ใครใครมาก่อน เอา เอาไปก่อน เอาตัวนั้นๆไปก่อนเลย รีบรีบรีบแจก รีบ รีบอะไรนะ รีบแจกรีบนอนอะ ก็กระเป๋าเหมือนเดิมค่ะ กระเป๋าน่ารักน่ารักค่ะ ทำไมไม่เห็นคอมคอมเมนต์มันเด้งขึ้น หรือยังไม่มีใครคอมเมนต์คะ มันไม่มีอะไรที่แบบเข้ามาบอก แบบว่าใครเข้ามาดูเลยอะแต่ตอนนี้มันแจ้งแล้วว่าที่ตรงข้างๆสดค่ะ มันแจ้งว่ามันมีคนเข้ามาดู แต่มันไม่มีเด้งขึ้นมา ปูเลยไม่รู้เลยอะค่ะว่าว่าใครเข้ามาดูบ้าง รบกวน รบกวน เอ่อ รบกวนพิมพ์ พิมพ์อะไรสักตัวแล้วให้ปูรู้ได้ไหมคะว่ามันจะเด้งหรือเปล่า ไม่อย่างนั้นปูก็จะออกจากจากไลฟ์ตัวนี้แล้วก็จะเข้าใหม่อะค่ะ รบกวนหน่อยนะคะ ใครที่เข้ามาดูนะตอนนี้ รบกวนหน่อย ไม่ได้เชื่อมต่อไอ้นี่ด้วยดิ ไม่ได้เชื่อมเชื่อมต่อแป้นพิมพ์บลูทูธอะเลยไม่รู้อะว่ามันขึ้นไหม มาเร็ว มาเร็วไปเร็วนะคะ เพราะว่าง่วงแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวไปอาบน้ำนอน เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ลองพิมพ์ พิมพ์สักหนึ่งประโยคหรือพิมพ์อะไรก็ได้ค่ะ ส่งสติกเกอร์หรืออะไรได้ไหมอ่ะ ให้ปูรู้ได้ไหมอ่ะว่าแบบมัน มันยังเด้งขึ้นอ่ะ เพราะตอนเนี้ยปูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เผื่อแบบมีคนแบบมาเล่นเกมกับเราแล้วแบบมาร่วมสนุก ยังไม่เห็นมีอะไรเด้งขึ้นเลยอะค่ะ หรือว่าปูจะออกใหม่แล้วก็ เอ้ย ออกไปแล้วก็ค่อยเข้ามาใหม่ดีคะ เพราะตอนนี้มันไม่มีอะไรเด้งขึ้นเลยอะ มันจะเหมือนกับตอนคลิปที่ปูแต่งหน้าค่ะ แต่งหน้าโชว์ไลฟ์สด แต่งหน้าโชว์แต่มันก็ไม่มีอะไรเด้งขึ้นมาเลย ใครคุยอะไรตอนนี้ก็ไม่เด้งเลยอะค่ะ หรือว่ายังไม่มีใครคุยอะไร อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ พี่อะไรอะอ่านไม่ออก <laughs> แต่ขอบคุณนะคะ อุ้ยเด้ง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 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ตอนเนี้ยก็ยังมีกระเป๋าแจกอยู่เหมือนเดิมนะคะ แจกแล้วก็เสื้อผ้า เสื้อผ้าเอาไปเลย ทุก ทุกตัว ทุกไซส์ ทุกแบบ ทุกสี เอาไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ยังไม่รวม อี เอ็ม เอส นะคะ ยังไม่รวมแบบส่งอะค่ะ จัดส่ง ตัวนี้แจกฟรีค่ะ มันได้ใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะ เนี่ยตัวเนี้ยมีคนอยากได้ใช่ไหม เอามาเลย ใครตอบถูกก็เอาไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะส่งให้วันจันทร์นะคะ จะส่งให้วันจันทร์ค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าตัวนี้ ใครสนใจคะ ร้อยห้าสิบนะคะ ร้อยห้าสิบค่ะ ปูใส่ถ่ายแบบค่ะ ร้อยห้าสิบค่ะ ตัวเนี้ยขอคนที่แบบไซส์มินิมากเลยจริงๆค่ะ ไซส์ S ค่ะ มาเร็วไปเร็วนะคะ วันนี้มาเร็วไปเร็วค่ะ เพราะว่าปูง่วงแล้ว ปูไปอาบน้ำนอน ตัวเนี้ยสวยมาก ตัวเนี้ยชอบมากอยากอยากจะใส่ถ่ายอีกรอบนึงนะ แต่ไม่มี แต่คงจะไม่มีใครอยากจะแบบใส่แบบถ่ายแบบที่แบบว่าใส่ชุดเดิมๆ ถ่ายแล้วอะ อ่ะ แต่ตัวเนี้ยขอร้อยหนึ่งค่ะ จะมีสองตัวที่ขอร้อยหนึ่งนะคะ สองตัวเนี้ยค่ะ อันเนี้ยร้อยหนึ่ง อันนี้บอกไปเลย ร้อยหนึ่งค่ะ กับตัวนี้ร้อยหนึ่ง นอกนั้น นอกนั้นร้อยห้าสิบนะคะ นอกนั้นร้อยห้าสิบค่ะ แต่มีสองตัวค่ะที่ร้อยหนึ่งค่ะ สองตัวนี้ร้อยหนึ่งนะคะ ไม่ใช่สอง ไม่ใช่สองตัวร้อยนะ หมายถึงว่าเนี่ยร้อยหนึ่งค่ะ แล้วก็กับอีกตัวเนี้ยร้อยหนึ่งค่ะ มาค่ะ ใครที่เข้ามาดูมาเลยค่ะ อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ นอกนั้นร้อยห้าสิบนะคะ ยกเว้นสองตัวเมื่อกี้ค่ะ ยกเว้นสองตัวเมื่อกี้นะคะ ที่ให้ ให้ร้อยหนึ่งค่ะ ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบค่ะ อยากได้ตัวไหน อยากดูตัวไหนบอกได้เลยนะคะ เม้นได้เลยค่ะ เม้นได้เลยค่ะ แล้วก็ขอคนที่พร้อมโอนจริงๆนะคะ เพราะว่าปูเดี๋ยวปูจะจัดส่งให้เนาะ ปูจะจัดส่งให้วันจันทร์นะคะ จันทร์นี้เลยนะคะ เม้นเลยนะคะร้อยห้าสิบเท่านั้นค่ะ ไม่ขายแพงกว่านี้แล้วค่ะร้อยห้าสิบค่ะ ก่อนหน้านี้บางตัวปูอาจจะลงไปร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ แต่แบบสงสารมันมากเลย มันอยู่ในตู้เฉยๆอ่ะ มันอยากออกไปเที่ยวบ้างอะเนาะ ร้อยห้าสิบค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ อยากดูตัวไหนเป็นพิเศษหรือยังไงตอนนี้ เม้นมานะตรงนี้ได้เลยนะคะ เม้นมาตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้แจกค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะทุกคน ยังมีของแจกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ยังแจก ก็ยังอยากจะแจกกระเป๋าอยู่เหมือนเดิมอ่ะ เพราะว่าปูคนเดียวอ่ะ คงไม่สามารถที่จะใช้กระเป๋าแบบหลายๆใบพร้อมกันได้เนาะ แต่ก็อยากใช้ทุกใบเหมือนกันนะ แต่มันก็น่ารักอะนะ ปูก็ขอแจกค่ะ แจกค่ะ ตัวนี้แจกค่ะ แจกค่ะ แจกค่ะ เม้นมาเลยค่ะ แจกค่ะ ร้อยห้าสิบ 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 ใครสนใจคะ ร้อยห้าสิบค่ะ ไซส์มินินะคะ ร้อยห้าสิบค่ะ แต่ตัวนี้แจกค่ะ ร่วมเล่นเกม ใครที่เข้ามาดูตอนนี้สามารถร่วมเล่นเกมกับเราได้นะคะ ร่วมเล่นเกมกับเราได้ เดี๋ยวเราเลือกที่จะแจกไปทีละใบนะคะ แจกตัวนี้เป็นไงคะ แจกตัวนี้เป็นไงคะ แจก แจกกระเป๋าใบนี้ เอาไหมเอ่ย เอาไหมเอ่ย ใครเอา ใครเอา เม้นค่ะ เม้นค่ะ คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ใครที่สนใจใบนี้นะคะ ใครที่สนใจใบนี้เม้นเลยค่ะ เดี๋ยวปูมาเร็วไปเร็ว เดี๋ยวก็เดี๋ยวคือจะส่งให้วันจันทร์ค่ะ ใครที่ดูอยู่ในตอนนี้นะคะ เม้นมาเลยค่ะว่าอยากได้ เดี๋ยวเราแจกเลย เดี๋ยวเราแจกนะคะ เดี๋ยวเราแจก เล่นเกม เล่นเกม เอาไงดี เล่นเกม แป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาดูอยู่ในตอนนี้ ใครที่เข้ามาดูอยู่ในตอนนี้ ตอนนี้มีใบยี่สิบอยู่ มียี่สิบอยู่ใบหนึ่ง จะให้ทาย จะให้ทาย เลขด้านหน้า เลขหน้าสามตัวนะคะ จะให้ทายเลข เลขหน้าสามตัวค่ะ ใครที่เข้ามาดูอยู่ในตอนนี้นะคะ ทายเลขหน้าสามตัวนะคะ เลขหน้าสามตัวนะคะ เดี๋ยวปูบอกใบให้นะคะ เลขหน้าสามตัวนะคะ เลขหน้าสามตัวค่ะ เดี๋ยวปูบอกใบให้นะคะ เลขข้างหน้านะ ไม่เอาเลขข้างหลังนะคะ เลขข้างหน้านะคะ เลขข้างหน้านะคะ ใครที่เข้ามาดูอยู่ในตอนนี้เลขข้างหน้านะคะ มาเลยค่ะ ตอบถูกรับไปเลยค่ะ แจกเลยค่ะ ไม่รีรอนะคะ จะใบให้แบบถี่ๆเลยค่ะ ไม่รีรอนะคะ ไม่รีรอนะคะ อยากแจกค่ะ อยากแจก เม้นเข้ามาเลยนะคะ ตัวนี้ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบค่ะ ใครที่สนใจบอกได้เลยนะคะ จะเอาสีไหน นี่นะคะ อันนี้แบบที่หนึ่งค่ะ จะเอาสีไหนไซส์ไหนบอกเลยนะคะ แต่ต้องบอกไซส์ที่ตัวเองใส่ก่อนนะ เพราะว่าปูปูเองเป็นคนไซส์มินิอย่างที่บอกไปเนาะ ไซส์ M S M S M L ก็จะมีแค่บางตัว ตัวเนี้ยน่าจะคนที่ใส่ใส่ไซส์ L ได้นะ เพราะมันยืดยืดมากเลย จะให้วัดให้ดูไม่เอ่ย มีสลับ อันเนี้ยขอไซส์ S ค่ะ ใครที่ยัง ไม่เห็นตัวสินค้าบ้างคะ ตัวไหนบ้างเอ่ย เม้นเลยค่ะ เม้นเลยค่ะ เม้นเลยนะคะ เม้นเลยนะคะ ส่วนมาก <laughs> ส่วนมากมีแต่พี่ผู้ชายเข้ามาดูอ่ะ ของหนูมันเป็นเสื้อผู้หญิงอะค่ะ ตัวนี้หนึ่งร้อยค่ะ ตัวนี้หนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งร้อยค่ะ หนึ่งร้อย ตัวนี้นะคะ ยาวมากเลยนะ หนึ่งร้อยค่ะ ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยค่ะ ตัวนี้ยังไม่เคยใส่ด้วยซ้ำ หนึ่งร้อยค่ะ นอกนั้นคือร้อยห้าสิบนะคะ ร้อยห้าสิบค่ะ ร้อยห้าสิบค่ะ ตัวนี้ให้หนึ่งร้อยดีกว่ามั้ง อ่ะ ตัวนี้ให้หนึ่งร้อยด้วยดีกว่า ตัวนี้หนึ่งร้อยค่ะ เปิดไหลนิดหน่อย หนึ่งร้อยค่ะ ตัวนี้ชอบมาก เอาไปร้อยห้าสิบค่ะ ร้อยห้าสิบค่ะ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้แล้วปู เดี๋ยวปูจะโพสสินค้าให้ทีหลังนะคะ ร้อยห้าสิบค่ะร้อยห้าสิบค่ะมันยืดได้มากเลยนะร้อยห้าสิบนะคะร้อยห้าสิบค่ะใครที่เข้ามาดูตอนนี้ มาเล่นเกมกันกับเราก่อนไหมแจกค่ะแจกแจกตัวนี้ค่ะแจกตัวนี้ค่ะแจกนะคะ มาเล่นเกมกับเราไหมเอ่ยแจกนะคะ ถ้านะตอนนี้ปูขอเวลาแค่สามสิบนาที สามสิบนาทีค่ะสามสิบนาทีเนาะ ปูได้ไลฟ์เริ่มไลฟ์สดตั้งแต่สองทุ่มครึ่งอันนี้สองทุ่มสี่สิบห้าถ้าประมาณเอ่อสัก สามทุ่มปูขอปิดเลยนะ ปูขอปิดการไลฟ์สดในครั้งนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเสื้อผ้ามันเหลือตัวไหนยังไงเดี๋ยวปูจะมาไลฟ์ใหม่ในวันหลังเนาะแล้วก็ของของที่แบบอยากแจกด้วยเนาะ เพราะว่า ง่วงอะวันนี้รีบจริงๆใครเอาตัวไหนไม่อย่างนั้นให้ให้แคปหน้าจอใครที่เข้ามาดูย้อนหลังแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอแล้วก็ ทัก ทักเอ่อส่วนตัวได้เลยค่ะทักส่วนตัวได้เลยนะคะร้อยห้าสิบทุกตัวนะคะ ถามไซส์ถาม ไอ้นี่ได้ค่ะหลังไมค์ได้นะแต่ร้อยห้าสิบทุกตัวจริงๆค่ะใครที่เพิ่งใครที่จะมาดูย้อนหลังเนาะเพราะว่าปู ง่วงมากอะ ร้อยห้าสิบนะคะร้อยห้าสิบทุกตัวค่ะจะมีแค่สามตัวที่แบบเราขายเราขายร้อยหนึ่งค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะทันไหมเอ่ยถ้าไม่ทันถ้ามาดูย้อนหลังแนะนำให้กดเอ่ออะไรนะ stop ไว้ค่ะกด stop stop ไปทีละ รับภาพแล้วก็แคปหน้าจอเสื้อตัวนั้นๆมาเนาะ ว่าเดี๋ยวปูจะไอ้นี่ดูมันมีคลิปย้อนหลังมากเลยอะที่แบบว่าปูได้ลองใส่ให้ดูด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอนะคะอันนี้ร้อยหนึ่งจะมีสามตัวเนี้ยค่ะร้อยหนึ่ง สามตัวนี้ค่ะร้อยหนึ่งนะคะ จะมีกระเป๋าแจกแต่ถ้าใครที่มาเข้ามาดูในตอนนี้แล้ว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 ไม่มีใครร่วมเล่นเกมเราก็จะเก็บไว้ก่อนในรอบหน้า ไม่เอ่ย อยากแจกนะแต่เนี่ยหลายใบขนาดเนี้ย มีใครชอบไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย ขอเวลาถึงแค่สามทุ่มมีไม่มีนะตอนนี้เดี๋ยวปูจะขอปิด เอ่อไลฟ์สดไปแค่เวลาแค่สามทุ่มนี้ก่อนเนาะมากๆให้เวลาตัวเองครึ่งชั่วโมงพอ มันเร็วมากเลยนะ ในเวลาที่แบบครึ่งชั่วโมงเนี่ย มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย มีเข็มชาแนลด้วยอะสวยอะ มีไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ อยากจะให้ร่วมเล่นเกม อยากจะแจกใบเนี้ยจะส่งวันจันทร์ค่ะ แล้วก็มีเสื้อผ้าที่เราขายทุกตัวร้อยห้าสิบค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จะมียกเว้นอยู่แค่สามตัวนี้ สามตัวนี้เราขายแค่ตัวละร้อยค่ะ ตัวละร้อยนะคะ สามตัวนี้ตัวละร้อยค่ะ สามสี่สามลายนี้ ถ้าเกิดใครสนใจตัวไหน คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวปูจะให้ดู ครั้งละตัวนะคะ จะให้ดู ในแบบดูเต็มๆอันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ ก่อนหน้านี้เคยประกาศขายไปร้อยร้อยเก้าเก้านะ มีออกไปสองตัวอ่ะฮะ ตัวนี้มีคนสนใจมากในตอนแรกคือแบบปล่อยร้อยเก้าเก้านะ ไม่เอาแล้วสงสารมัน เพราะยังไงปูก็ไม่ได้ใส่อีกแล้วอะร้อยห้าสิบค่ะ มันจะเป็นแบบเหมือนแบบเกาะอกแบบโชว์โชว์โชว์ไหล่หน่อยนิดนึง ก็จะเป็นแขนแบบนี้ค่ะ แต่มันเป็นแขนยาวนะเสื้อตัวนี้เคยใส่ถ่ายแบบไปแล้วค่ะ แค่ครั้งเดียว มันน่ารักมาก ให้ดู ปุ๊บ เนี่ยค่ะ มันก็จะสั้นประมาณนี้ ก็จะเป็นเอวลอยนิดๆค่ะ เป็นแบบนี้เนาะ เป็นแขนยาว อ่ะฮะ ที่สองตัวที่เปิดสองสามตัวเนี้ยสวยมาก ตัวเนี้ยที่เห็นในรูปอะคือจะเห็นแค่ปูใส่แบบโชว์แบบนี้ใช่ปะ แต่แต่อันเนี้ยมันเป็นโบด้วยนะ เป็นเป็นเชือกผูกโบข้างหน้า ปึ๊บ ชื่อดึง แน่เป็นโบ ที่จริงอะมันมีสายตัวนี้ด้วย แต่ที่เห็นในรูปอะคือจะไม่เห็นสายตัวนี้ใช่ปะ นี่ไง มันมีสายตัวเนี้ยที่แบบใส่แบบเนี้ยให้มันเป็นสายเดี่ยวเล็กตรงเนี้ยด้วย แต่มันชอบหลุดอะมันหลุดออกจากไหล่ปูอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยค่ะเป็นเกาะอกแบบนี้ ออกแบบนี้นะคะ ถ้าใครใครที่ผิวขาวอะค่ะ แบบมันจะแบบตัดกับสีผิวเรามาก มันออกไปสีสีสีอะไรนั้น จะน้ำเงินก็ไม่น้ำเงินจะจะดำก็ไม่ดำอะสีกรมอะ แล้วก็เนี่ยมีคอตรงนี้ด้วย ใส่เพิ่มเข้าไปเพราะว่ามันแบบ ไม่มีอะไรใช่ปะมันว่างเปล่าใช่ปะเขาก็ทำออกมาอ่ะฮะ มีใครสนใจตัวไหน เม้นเข้ามาเลยค่ะ ตอนนี้เม้นเข้ามาเลย เนี่ยแล้วก็ตัวเนี้ยใส่แล้วมันน่ารักอ่ะ เนี่ย ถ้าแขนยาวแบบเนี้ยมันเป็นมันมันเป็นมาให้แบบแขนยาวเหมือนคุณหนูใช่ไหมใครใครที่ไม่ชอบแขนยาวสามารถพับขึ้นได้ค่ะ พับแขนเสื้อไปมันก็จะเป็นครึ่งแขนอ่ะฮะ แต่ส่วนมากถ้าปูใส่อ่ะเนี่ยใส่ครั้งเดียวค่ะ ใส่ครั้งเดียวใส่แค่ไปรับของตอนนั้นใส่ไปรับของเดียว ตัวเนี้ยก็ใส่ครั้งเดียวเหมือนกัน สวยด้วย ยืดได้มากเลยนะ นี่ มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย ใครที่มาดูย้อนหลังนะคะ ใครที่มาดูย้อนหลัง อ่ะเหลือเวลาอีกแค่สิบนาที ขอเวลาอีกแค่สิบนาทีค่ะ เดี๋ยวปูไปแล้วนะ ทักมา ทักมาส่วนตัวได้นะคะ ทักมาคุยส่วนตัวได้ เดี๋ยวดูย้อนหลังกันเนาะ เพราะว่า ไม่ไม่นานอะมาเหมือนมา present อะวันเนี้ย มา present นะคะ นะคะ สิบนาทีนี่ปูจะอยู่ถึงสิบนาทีไหมเนี่ย สอบถามได้นะคะ สอบถามได้เลย ส่วน สบู่แบรนด์บุปผาสกินแคร์ยังยังจำหน่ายเหมือนเดิมนะคะ จะมีลูกค้าคนเดิมๆที่แบบว่าทักแชทเข้ามาถามว่าเออยังยังขายอยู่ไหมสบู่คูต้าน้ำนมข้าวใช่ป่ะช่วยรักษาสิวฝ้าอ่ะฮะ อ่า สิวเซียนอะไรแบบนี้ทุกอย่างเลยอ่ะฮะแล้วก็จะมีครีมโลชั่นบำรุงผิวขาวยังขายอยู่ไหมขายค่ะขายนะคะ ยังจำหน่ายอยู่นะคะแล้วก็ครีมกันแดดของเรา ยู วี Pink Cream นะคะนี่คือชื่อนะคะ มีค่ะยังมีอยู่เหมือนเดิมสินค้าก็มีจัดส่งพร้อมจัดส่งนะคะ ใครจะ สมัครเป็นตัวแทนหรืออะไรยังไงสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ยังมีอยู่นะคะ ลูกค้าที่เคยแบบว่าสั่งสั่งกับบูไปใช้ค่ะ บอกว่าใช้ดีหรืออะไรก็ยังติดต่อมาได้อยู่นะคะ บางคนอาจจะแบบว่าเห็นปูแบบว่าขาดการโพสหรือขาดการอะไรแบบเงี้ยคือแบบ <laughs> ไม่ได้โพสหรอเนาะส่วนมาก นะฮะ แต่ก็ยังขายอยู่นะคะ กลัวเพื่อนๆที่เป็นเป็นเพื่อนในเฟซรำคาญด้วยแหละก็เลยแบบว่าโพสแค่เป็นช่วงๆไปอ่ะฮะ ส่วนครีมเอ่อมิสเซอร์มิสเซอร์ใช่ป่ะที่แบบทาแล้วแบบว่ากันแดดผิวขาวด้วยอะไรด้วยใช่ป่ะก็ยังขายแล้วก็จำหน่ายอยู่เหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวตัวแทนของปูเองอะค่ะตัวแทนของปูเองปูก็ยังมีตัวแทนในจังหวัดนั้นๆอยู่ปูยังไม่ปูจะไม่ตัดสิทธิ์ใดๆของตัวแทนทั้งนั้นนะคะก็ยังสามารถ มีอะไรนะปูยังให้เปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนเดิมค่ะ เนาะสมัครครั้งเดียวสามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ตลอดเลยค่ะ เนาะ มีไหมเอ่ย อีกแค่เจ็ดนาทีปูจะไปแล้วนะคือแบบตาปูจะหลับแล้วอะ อ่ะฮะ มีไหมคะมีไหมคะ เสื้อผ้าตัวไหนตอนนี้ถ้าใครสนใจเสื้อผ้าตัวไหนสามารถ แคปหน้าจอตัวนั้นถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แชทเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบทุกตัวค่ะอุ้ยเหมือนยุงจะกัด นะคะ สงกรานต์ใครไปเที่ยวไหนบ้างเอ่ย ปูไม่ได้ไปไหนเลยคือปูขยัน <laughs> ปูเฝ้าบริษัท เอ้ยหรือว่าหรือว่าเขาแบบเดินทางกันอยู่ไหมอ่ะก็เลยแบบว่าไม่มีใครที่แบบว่าเข้าเข้ามาดูเลยวันนี้วันที่สิบห้าวันสุดท้ายแล้วด้วยหรือแบบทุกคนไปตื้อกันอยู่หรือปูมาไลฟ์สดที่แบบผิดวันใช่ไหมอ่ะ ผิดวันใช่ไหมผิดวันใช่ไหม ปูมาไลฟ์สดผิดวันใช่ไหมโอ๊ยปูขอโทษ สงสัยต้องมาไลฟ์สดแบบผิดวันแน่เลยอ่ะตอนนี้เขาก็เขาก็คงจะเต็มที่กับแบบวันสงกรานต์วันสุดท้ายอ่ะใช่ป่ะ เออแล้วปูทำไมไม่ไปไหนวะ มานั่งพูดพูดคนเดียว พี่ไหมคะ อย่างนั้นปูไปแล้วนะ ปูไปแล้วนะคะถ้าเกิดไม่มีแล้วเนี่ยไม่มีใครร่วมเล่นเกมกับเราคือเราก็แบบ ไม่ถึงห้าคนเราก็ไม่เล่นนะเพราะ ที่จริงอ่ะก็อยากจะแจกไปเนี่ยขอแค่ห้าคนใครที่แบบว่าตอบถูกก็เอาไปเลยค่ะ จะจัดส่งวัน จัดส่งวันจันทร์เนี่ย เสื้อผ้าเหมือนกันนะคะถ้าใครที่สนใจก็ทักแชทเข้ามานะจะส่งวันจันทร์นะคะจะส่งวันจันทร์แบบด่วนๆเลย นะคะ จะหมดเวลาของปูแล้วสิต้อง ต้องจำกัดเวลาให้ตัวเองหน่อยไม่งั้นยาวค่ะยาวยาวไปยาวไปเอาไม่ใช่นะคะ มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย มีไหมคะ ตอนนี้มีคนดูแค่ สี่ห้าคนเองอะ ไม่เยอะเข้าเข้าออกออก โยโยโย ไม่ได้แจกไปซะทั้งหมดนะคะคือเรามา มาส่งต่อด้วยอ่ะฮะแล้วก็มีแจกไหมมีค่ะมีมีแจกนะคะ โลชั่นอะโลชั่นครีมกันแดดใช่ปะ ออกไปแล้วแต่แบรนด์อีกตัวหนึ่งของปูอะที่เป็นอ่าเจ้าของอยู่ตัวเนี้ย เอ่อรู้สึกว่าน่าจะเป็นสบู่ที่ยัง ไม่เคยได้ออกเอ่อออกไปเลยอะพอเวลาจะออกแบบวันนั้นก็แบตหมดบ้างแล้วก็แบบคนก็หายไปบ้างก็เลยยังไม่ได้แจกเลยจะมีสินค้าอีกตัวนึงที่ปูอยากแจกและยังไม่ได้แจกนั่นคือสบู่คูต้าน้ำนมข้าวค่ะ เนาะสรรพคุณของมันคือแบบดีมากรีวิวรีวิวกลับมาได้แบบเอ่อถูกใจกับคุณลูกค้าส่วนมากแบบลูกค้าแบบชอบมากค่ะ ต้องขอบคุณลูกค้าที่ทำรีวิวส่งกลับมาให้เราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่น้ำนมข้าวหรือ อะไรนะคูต้าสบู่น้ำนมข้าวอ่ะฮะชื่อเต็มๆของมันแล้วแล้วก็ครีมกันแดดอะค่ะชื่อเต็มๆของมันคือ ยู วี Pink Cream เนาะอ่าฮะเนื้อครีมจะเป็นสีชมพูนะคะพอทาพอทาไปกับหน้าเราแล้วปุ๊บ ตลอดทั้งวันอะแทบจะไม่ต้องทาแป้งคือมันจะไม่หลุดเลยค่ะเพราะปุ๊กก็ใช้อยู่เนาะอ่าฮะสามารถแบบกันความมันอะไรได้แบบนี้ถ้าใครแบบไม่แบบว่าหน้ามันมากค่ะสามารถแบบแป้งระหว่างวันนี้แบบแทบจะไม่ต้องทาก็เอออยู่ได้เพราะว่าพอเวลาเราเราทาเข้าไปแล้วปุ๊บมันจะปรับสีผิว ผิวของหน้าเราค่ะ ให้เป็นหน้าอมชมพูนิดๆอะไรแบบนี้นะคะ ปรับได้เลยเห็นเทียบเห็นได้ชัดเลยค่ะ ระหว่างที่เราทาครีมตัวนี้ไปนะคะ ยู วี Pink Cream ค่ะ เป็นครีมกันแดดนะคะ แล้วก็จะมีโลชั่นนะคะ โลชั่นบำรุงผิวขาวคืออะไร โลชั่นบำรุงผิวขาวคือโลชั่นที่แบบขวดใหญ่ๆค่ะนะคะ ที่ที่ใช้เป็นโลชั่นที่ที่ทำมาจากขิงอะค่ะ ขิงขิงเออขิงติดติดติดเราเรือไปแล้วอ่าฮะขิงอะขิงอะค่ะ เออขิงโหชอบ ขิงนะคะ แล้วก็เอ่อ พอเวลาเวลาทาเวลาอะไรเงี้ยคือแบบ หอมกลิ่นหอมมากจริงค่ะ ไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะ แต่อยากให้ลองใช้กันจริงๆอ่า ตอนนี้ก็จะ สามทุ่มแล้วอ่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวปูขอจบ การไลฟ์สดไว้แค่นี้ได้ไหมอ่ะ เพราะแบบคนแบบเข้าๆออกๆจะเป็นส่วนมาก ถ้าเกิดใครที่มาดูย้อนหลังสามารถทักได้นะคะ แล้วถ้าเกิดตัวไหนที่ออกไปแล้วหรือมีคนหรือมีคนสั่งจองหรือโอนมาแล้วเอ้ยไม่รับไม่รับจองนี่ ถ้ามีคนที่แบบว่าโอนตังมาก่อนให้สิคนโอนตังมาก่อนนะคะ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใหม่ในวันละ เอ้ยในวันหน้าสิเนาะในวันหน้านะคะ ง่วงมากด้วย โอเค จะสามทุ่มแล้วอีกสองอีกสี่ห้านาทีอย่างนั้นเดี๋ยวปูขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ